ถ้าเพื่อนๆอยากผอมลง 10 กิโลใน 1 ไม่เกิน 3 เดือนแบบไวสุดๆ ไม่ต้องใช้ยาหรืออาหารเสริมใดๆนะ คุณต้อง clearing ความเข้าใจผิดเก่าๆ ที่เราเคยมีมาก่อนว่าคุณอ้วนจากอะไร ส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็คือเขาจะบอกว่าอ้วนเพราะเราไม่ออกกำลังกายไม่จริงนะ ผมมีคนที่ออกกำลังกายน้อยๆ แต่ก็ผอม เราไม่ผอมเพราะติดกินของมันของมันอาจจะจริงแค่ครึ่งเดียว มีคนแบบไม่กินมันเลยแต่ยังอ้วน หรือกรรมพันธุ์พ่อฉันอ้วนแม่ฉันอ้วนฉันก็เลยอ้วน อันนี้ก็ไม่จริงอีกเหมือนดังนั้น clearing ความเข้าใจผิด ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก ไม่ต้องอดของมันของทอด คุณต้องกินยังไง อาหารเหรียญทอง อาหารเหรียญเงิน แล้วก็อาหารเหรียญทองแดง อาหารสีแดงที่ควรกินน้อยๆ อาหารเหรียญทองกินเยอะที่สุด ขอสูตรได้ใน Line แอดพิมพ์ว่าลดไขมัน อยากผอมลง 10 กิโล ให้คุณเช็คเครื่องดื่มที่คุณดื่ม เพื่อนๆดื่มอะไรกันไปแล้วบ้าง ใครดื่มนม ใครดื่มกาแฟ ใครดื่มน้ำอัดลม หรือคุณกินน้ำลูกอมหวานๆ ดื่มน้ำอัดลมเยอะๆ หรือคุณดื่มน้ำวิตามินเยอะๆ แต่น้ำที่ผมแนะนำให้คุณดื่มก่อนเลยนะครับ คุณต้องดื่มน้ำให้ถูกประเภท ไอ้น้ำที่ผมชี้มาก่อนหน้านี้พวกนั้นไม่ช่วยเลย สิ่งที่ช่วยคืออยู่ข้างหลังผมตรงนี้ ดื่มน้ำเปล่าที่มีเกลือแร่ แต่น้ำแร่เนี่ยคุณต้องดื่มให้เป็น คุณดื่มไม่ถูกเวลา ไม่ใช่คุณดื่มหลังอาหารไม่ดี จะทำให้คุณท้องอืด น้ำย่อยเนี่ยลดลง แล้วก็อาจจะเป็นกรดไหลย้อน ดื่มน้ำแร่ก่อนมื้ออาหาร 20-30 นาที ให้เริ่มจาก 1 แก้วก่อน ถ้าคุณทำได้ 2 แก้ว มีงานวิจัยเลยช่วยเร่งระบบเผาผลาญได้ประมาณเกือบ 10%ซึ่งผมมีไลฟ์เรื่องสูตรน้ำจะลงลึกมากกว่านี้ ไปดูกันได้พิมพ์ว่าสูตรน้ำคุณอยากผอมลง 10 กิโลใน 1 เดือน แล้วก็ลดไขมันในเลือด ลดไตรกลีเซอไรด์คือน้ำ Apple Cider Vinegar เขามีกรดอะซิติก ช่วยให้เราอิ่มมากขึ้น ลดการดูดซึมของน้ำตาลในเลือดได้ด้วย เพื่อนๆเลือกแบบนี้ อยากให้มีคำว่า the mother หรือขวดข้างล่างเนี่ยมันขุ่นๆ แต่ก่อนจะกินเราก็เขย่านิดนึงเนี่ยไอ้ขุ่นๆเนี่ยมีเชื้อดีนะครับ พวกโปรไบโอติกทั้งหลาย ให้คุณดื่มพร้อมกับน้ำนะเอาผสมกันไม่ใช่ดื่มสดนะ น้ำแร่ 1 แก้ว ACV 1 ช้อนชา ดื่มก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะแล้วผลเลือดคุณจะค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณดื่ม Apple Cider Vinegar ไม่ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะแสบคอ ทันตแพทย์บอกว่าเดี๋ยวกัดฟันด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะ หรือว่าคุณดื่มไปแล้วแสบท้องหาสารสกัดเอา แต่ระวัง gummy ที่มันมีน้ำตาลเยอะๆ ซึ่ง Apple Cider Vinegar ที่ผมแนะนำเป็นสารสกัดขอเป็นแบบเม็ดอยากดูสูตรพิมพ์ว่า Apple น้ำอีกชนิดหนึ่งที่จะช่วยสู้มะเร็ง ช่วยลดน้ำตาลในเลือดทำให้คุณอิ่มนาน เร่งระบบเผาผลาญคือชาครับ แต่ต้องเลือกให้ถูกชาด้วยนะ เพราะว่าชาหลายคนเลือกผิดชา ชาที่จะช่วยให้คุณผอม แล้วก็ผลเลือดดีที่สุดเนี่ยดื่มชาเขียว Green Tea with Ginger นะ จริงๆ อันนี้ก็ไม่เลวนะครับ ขิงเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆเหมือนกันมัทฉะเกนไมฉะแบบนี้เลย อันนี้คือดีมากๆนะครับ ระวังอย่าโดนการตลาดหลอก คุณต้องเลือกชาเขียวมัทฉะเท่านั้นนะ หรือถ้าคุณไม่ชอบ sensitive ต่อกาเฟอีน ตอนนี้มันก็มีตัวช่วยเป็นสารสกัดที่เอาชาเขียวสกัดสาร EGCG มันออกมา มาอัดเป็นเม็ดให้ ก็มีนักเรียนผมหลายคนเนี่ยกินก่อนออกกำลังกาย มันมีพลังงานมากขึ้นมัน burn มากขึ้น ใครอยากดูของหมอโอ๊ค ก็พิมพ์ว่าชาเขียวลงผอม 10 กิโลใน 1 ไม่เกิน 3 เดือนตั้งแต่ตื่นนอน คือให้คุณหลังตื่นนอนทันทีมีการเคลื่อนที่อย่างน้อย 1-5 นาที นี่คือการสตาร์ทระบบเผาผลาญตั้งแต่เริ่มเลย ตื่นนอนมาอ๋อไม่มีที่ไปเดินออกกำลังกายเลยทำยังไงดี เพื่อนๆก็วิ่งวิ่งอยู่กับที่ในห้อง เป็นการ body weight อยู่ในห้อง 1 นาที จะกระโดดตบจะวิ่งอยู่กับที่จะ squat นี่คือการเร่งระบบเผาผลาญตั้งแต่คุณตื่นนอน ดังนั้นผมฝากสูตรไม่เสียเงินเลยสักบาท กินเวลาคุณน้อยมากๆ ผมขอแค่ 1-5 นาทีสำหรับคนที่แบบไม่ชอบออกกำลังกายเลย แต่ถ้าคุณรักหรือไม่ได้เกลียดการออกกำลังกาย ก็ลองเพิ่มเป็น 10 นาที หรือไม่เกิน 20 นาที ออกกำลังกาย body weight เพิ่มกล้ามเนื้อ ใครมีลู่วิ่งเดินขึ้นเนิน ผมมีคลิปใน YouTube playlist ออกกำลังกายชะลอวัย แก้ปวดเข่าลดการล้มนะครับของผู้สูงอายุไปดูใน YouTube ต่อได้ พิมพ์ว่า YT ลดน้ำหนักยังไงก็ไม่ลง ไขมันพอกตับทำยังไงก็ไม่หาย คุณอาจจะวิตามิน D3 ต่ำกว่าเกณฑ์ ให้คุณเปิดหน้าต่าง ให้แสงอาทิตย์เข้ามาโดนผิวหนังคุณตอนเช้า การรับแดดตั้งแต่เช้าเนี่ยจะทำให้คุณได้หนึ่งเลยวิตามินดี ซึ่งวิตามินดีโคตรสำคัญต่อการลดความอ้วน มีงานวิจัยล่าสุดเขาพบว่าคนเราถ้าเกิดออกไปข้างนอกได้เพียงพอ วันหนึ่งจะสังเคราะห์วิตามินดีได้ด้วยตัวเอง แต่คนไข้หมอส่วนใหญ่ที่ผมมาตรวจกับผมเนี่ยวิตามินดีต่ำมาก ดังนั้นทำสูตรที่ผมบอก รับแดดวันละ 20 นาที แต่ถ้าวิตามินดีได้เพื่อนๆไปตรวจมาแล้วมันไม่พอควรอย่างยิ่งที่จะปรึกษาคุณหมอในการเสริมวิตามินดีนะกินวันละ 5,000 IU ถ้าคุณจะกินเสริมกินคู่กับวิตามิน K2 นะครับ เพราะมันทำงานร่วมกัน K2 จะช่วยให้ร่างกายคุณเนี่ยเอาแคลเซียมไปใช้ได้จริง กิน D3 อย่างเดียวมากๆ ไม่ดีต้องมี K2 ใครอยากศึกษาเพิ่มพิมพ์ว่า DK ถ้าคุณอยากจะผอมเร็ว 10 กิโล สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคือการกินอาหารเหรียญทองของโมนะครับ อาหารเหรียญทองของผมคืออาหารที่แคลอรี่ต่ำแต่กินแล้วอิ่มและขับถ่ายจะดีด้วย นี่คือล็อตโปรดของผมเลยนะครับ หมอโอ๊คจะทำผักวันละครึ่งกิโล อย่างน้อยเลยนะ ถึง 1 กิโล เมนูโปรดเลยนะ bok choy กะหล่ำปีม่วง กากใยสูงพลังงานต่ำ ผักสลัดแต่ระวังน้ำสลัดครีม แครอทต้มอย่าหลงกลคนที่บอกว่ากินผักหัวแล้วอ้วนนะครับ มันเป็นไปได้ยากมากๆเลย ถามว่าจะกินให้มันอ้วนได้ไหม คุณต้องไปกินแบบมันสำปะหลังทอดเป็นเฟรนช์ฟรายอย่างนั้นนะอ้วน และนั่นคือหนึ่งในสูตรอาหารเหรียญทองของผมนะจริงๆแล้วมีอีกเยอะแยะมากมายเลย ใครอยากได้สูตรอาหารเหรียญทองก็พิมพ์ว่าลดไขมันนะครับ ถ้าอยากผอม 10 กิโลง่ายๆ เพิ่มเชื้อดีในลำไส้ด้วยสิ่งนี้นะครับ ถ้าคุณหานัตโตะไม่ได้ คุณก็กินกิมจิแทน แต่มีข้อควรระวังนิดนึง ใครที่เป็นความดันสูงอาจจะเลี่ยงกิมจิไปก่อนเพราะมันเค็ม คุณอาจจะต้องไปเสริมโปรไบโอติกส์เลย โปรไบโอติกส์กินยังไง อยากกินโปรไบโอติกให้ได้ประโยชน์ อยากกินหลังอาหาร อยากกินพร้อมมื้ออาหาร ให้กินตอนท้องว่าง โยเกิร์ตที่ผมแนะนำสำหรับการลดความอ้วน ถ้าคุณอยากกินเป็นขนม เลือก lactose free ผมจะชอบกินไอ้เจ้านี่ก็คือจากมะพร้าว ผมก็จะชอบตัวที่เป็น lower sugar หน่อย อันนี้ก็จะ lower sugar ก็จะดีขึ้นมาหน่อย แต่มันก็ยังพอมีน้ำตาล ดังนั้นกินอย่างระมัดระวังโปรไบโอติกส์เนี่ยต้องกินให้หลากหลาย อย่ากินจากแหล่งใดแหล่งหนึ่ง ถ้าคุณอยากท้องผูกดีขึ้น กรดไหลย้อนดีขึ้น ถ้าจะเสริมเนี่ยให้เสริมจากหลากหลายแหล่ง ถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่มเรื่องของโปรไบโอติกพิมพ์ว่าโปรไบโอติกอยากจะผอมขับถ่ายดีหน้าใสชะลอวัยแบบง่ายๆ ไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆ ต้องกินสิ่งเหล่านี้มากขึ้น ถั่วเปลือกอ่อน ถั่วเปลือกอ่อนนี่ผมแนะนำมากๆเลยนะ เมล็ดแฟลกควินัวดีมากๆ ถั่วดำ ถั่วสารพัดถั่วเลนทิลลองหุงกินกับข้าวคุณกิน แล้วข้าวที่เพื่อนๆกินจะต้องเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีด้วย ก็คือข้าวดำข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมกับถั่วที่ผมได้บอกไป ถั่วเหล่านี้กากใยสูง แล้วมีวิตามิน B สูง วิตามิน B เนี่ยช่วยเรื่องระบบเผาผลาญ ใครที่คิดว่าฉันระบบเผาผลาญไม่ดี ฉันขับถ่ายไม่ดี ฉันอ้วนมาก คุณอาจจะขาดกากใยขาดโปรตีน พวกถั่วเหล่านี้มันมีโปรตีนจากพืช ซึ่งเป็นโปรตีนที่ถนอมไต นอกจากวิตามิน B แล้วเขายังมีเกลือแร่ที่ช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นคือแมกนีเซียม ถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่มเรื่องของแมกนีเซียม พิมพ์ว่าแมกนีเซียม อยากหลับดี อยากถ่ายดี อยากหน้าใส อิ่มนานๆ อยากผอมเร็วๆ กินมื้อเช้าหรือมื้อแรกให้เยอะให้มาก และให้เป็นอาหารที่ดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องเป็นมื้อเช้าก็ได้ แต่ขอเป็นมื้อที่ 1 มีถั่วเปลือกอ่อนฟักทอง ผักใบเขียว โปรตีนที่มีไขมันดี คุณจะได้วิตามิน B แมกนีเซียม กากใยสำคัญมาก ๆ เลยวิตามิน B B รวมจากอาหารธรรมชาติ วิตามิน B จริง ๆ ควรจะเป็นวิตามินที่ทุกคนต้องเสริม ถ้าคุณคิดว่าระบบเผาผลาญพัง หรือคุณเป็นคนปกติ คุณก็ควรจะต้องกินวิตามิน B รวม เพราะวิตามิน B จะช่วยเปลี่ยนแป้งน้ำตาลเนี่ยไปเป็นพลังงานให้คุณใช้ได้ทำให้คุณมีแรงมากขึ้น ใครที่แบบเหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรงหมอก็จะกินวิตามิน B รวมที่เป็น Active Form ถ้าคุณกินอาหารธรรมชาติไม่พอ คุณก็กินเสริม ขอดูสูตรโอเมก้า 3 เข้มข้น พิมพ์ว่าโอเมก้านะครับ แหล่งโปรตีนที่จะช่วยให้คุณอิ่มผอมไขมันในเลือดดี คือโปรตีนที่มีไขมันดีเยอะๆ ปลาแซลมอน หรือไข่ปลาแซลมอนดีมากๆเลย ถ้าคุณงบจำกัดก็กินแซลมอนธรรมดาได้ ถ้าคุณงบเยอะคุณจะกินแซลมอนจับธรรมชาติก็ได้ หรือหอยนางรมมีสังกะสี ใครที่แบบอยากบำรุงเรื่องภูมิคุ้มกันเรื่องสิวเรื่องกระดูกปลาแซลมอน หอยนางรม แล้วก็เนื้อนะต้องเลือกเนื้อแบบเนื้อที่เลี้ยงด้วยหญ้า ถ้าคุณจะกินหมูนะเลือกได้ก็เลือกเขามีเขียนว่าโอเมก้า 3 ถ้าเอาที่โอเมก้า 3 เยอะๆเลย คือแหล่งทะเลนะครับ แต่ระวังกินมากไปก็อาจจะโลหะหนักเยอะ หรือไข่ Organic Pasture Raised โอเมก้า 3 เยอะมากๆ แล้วถ้าจะให้ดีนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไขมันในเลือดสูง อาจจะไปเพิ่มเรื่องของโอเมก้า 3 ที่เป็นอาหารเสริม ขอดูสูตรโอเมก้า 3 เข้มข้น พิมพ์ว่าโอเมก้านะครับ ถ้าอยากผอม 10 กิโล ใน 1 2 ไม่เกิน 3 เดือน แต่ติดกินขนม ติดกินจุกจิก ลองกินสิ่งนี้มาก สิ่งนี้คือเมล็ดฟักทองนะครับ มีโปรตีนจากพืชสูง มีกากใยสูงและที่สำคัญนะครับ มีแมกนีเซียมสูงมากๆ แมกนีเซียมจะช่วยให้คุณนอนหลับดีขึ้น แมกนีเซียมจะช่วยให้ฮอร์โมนอินซูลินคุณทำงานดีขึ้น แมกนีเซียมจะช่วยให้กระดูกคุณแข็งแรงขึ้น แมกนีเซียมจะช่วยให้หลอดเลือดคุณยืดหยุ่นได้ดีขึ้น ความดันใครที่สูงก็จะลดลง แต่ไม่ได้ทำให้คุณความดันต่ำลงกว่าเดิมนะ ง่ายๆเลยเอาโยเกิร์ตมานะใส่แมกนีเซียมเข้าไป อาจจะใส่เรื่องของผลไม้น้ำตาลต่ำลงไปอีกนิดนึงวิตามินซีธรรมชาติด้วยนะ ใส่เรื่องของกีวีลงไปหน่อย ฝรั่งหรือส้ม กินเป็น super healthy snack สูตรหมอโอ๊คเวลาคุณติดอยากกินขนม อาหารเหรียญทองกินเยอะที่สุด อาหารสีแดงที่ควรกินน้อยๆ ขอสูตรได้พิมพ์ว่าลดไขมัน คนที่ท้องผูกเชื้อในลำไส้คุณอาจจะไม่ happy อยู่ เชื้อในลำไส้คือโปรไบโอติกแต่มันมีทั้งเชื้อดีและเชื้อไม่ดี เชื้อดีเขาจะกินอาหารเหรียญทองที่ผมได้บอกไป เชื้อไม่ดีเขาจะกินแป้ง น้ำตาล น้ำมันพืช ของทอด อาหารแปรรูป คนที่ท้องผูกสังเกตดูน่าจะไม่ค่อยใส ของเสียค้างมาจากคุณดื่มน้ำไม่พอ คุณไม่เคลื่อนที่วิตามินดีคุณอาจจะต่ำเพื่อนๆไม่กินอาหารกากใยสูง ตรงนี้ดีหมดเลย คุณสามารถกินได้หมดเลยนะครับ ผมก็จะชอบกินเห็ดอยากได้วิตามินดีใช่ไหมจัดเห็ดเลยนะครับ มันเป็นวิตามิน D2 มันอาจจะสู้ D3 ไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องหาผักที่คุณชอบ เอาไปทำเมนูที่เพื่อนๆชอบ นอกจากกากใย นอกจากน้ำ นอกจากการเดินให้มากขึ้นแล้วเนี่ย คุณอาจจะต้องเสริมช่วยย่อยทำหน้าที่อย่างเดียวกับน้ำย่อยคุณเลย ก็คือช่วยย่อยอาหาร ของหมอโอ๊คจะเป็นแบบออร์แกนิก ใครอยากดูสูตรตรงนี้ก็พิมพ์ว่าช่วยย่อยนะครับ